หู หู หู
อันนี้มาจะบอกว่าจมู
หู
ก
ปาก แก้ม ตา หู ขน หางขาหู หู หู
<laughs> ไล่ให้น้องฟังก่อนไล่ให้น้องฟังก่อน
จม
จมู
ู
ก
กปากแก้มตาคิ้วขน หางขา หู หู
อย่าทำบ่อยพัก ต้องพักไล่ก่อน
จมูกปากแก้มตา คิ้วขน เอ่อหางขาหู